Player Banker Third Card ค่ะ มาค่ะเกมที่ 16 ขอเดาว่าแดงค่ะ ปิงปองไป ส่วนเลย น่าจะยุคเดียวกันนะเรา ฉันอยู่ปี 60 มั้ง มันจะดีเหรอ ถ้าเราอยู่ยุคเดียวกันอะ มันจะดีเหรอพี่อาร์ต ซุปอะไรคะ ซุปไก่หรือเปล่า โอ้โห 6 มา <laughs> Player win ค่ะ 8 แต้ม เมื่อกี้มีนาเดาว่าแดง เงินมา เลิศ ซุปลงเงิน <laughs> จบค่ะ จบค่ะ เอาใหม่ พี่พีจี Third card ค่ะ ต่อนะคะเกมนี้ อ่ะ เดาว่าไหลเงินเล่นๆ เล่นๆนะคะ <laughs> ถ้ายุคเดียวกันคงต้องผ่านๆกันบ้างแหละ คลองแคบนิดนึง จริง จริง คลองหกมันแคบเนาะ ผ่านแต่ก็คงจำกันไม่ได้อยู่ดีอะพี่อาร์ต Banker win ค่ะ ปอกก้า เอาดีๆเราอาจจะสวนกันแล้วก็ได้นะ แต่เราแค่จำกันไม่ได้ ไม่เล่นแดง เอา เล่นหน่อย Player Banker Third card ค่ะ ต่อกันเลยนะคะในเกมที่ 18 เกมนี้ Player หรือ Banker ดี อ้าว เดาเลยนะ แดง เดาแบบไม่คิด ฉันสูงอย่างกับเป็ด จำได้ชัวร์ใช่หรอ มันก็คุ้นๆอยู่นะ ถ้าคนสูงๆอ่ะ โอ้โห แต่มันก็ไม่ได้เรื่องสูงคนเดียวอ่ะพี่ เรามีใครสูงกว่าพี่อีกปะ ถ้าพี่เรียนมอเดียวกันนะอาจจะแบบ เอ๊ะเอ๊ะบ้าง เนาะ Player win ค่ะ 5 แต้ม โอ้ยเลิศเนาะ ส่วนทุกดอกเลย เมื่อกี้มีนาบอกท้ายเล่นๆน้องเงินพี่เลย ไม่เล่นสีแดงต้องมาเพราะพี่ส่วนนี้นะ พี่พีจีเอาดีแต่ตอนนี้ทายเล่นทายจริงอะไรสวนหมดเลยนะ ดูสิ ไม่มีตรงเลยอะ10 เกมในอ่ะ1 เกมอะ1 ใน 10อะถูกอยู่ไม้เดียว <laughs> ต่อค่ะเกมนี้ขอเดาว่า แดง <laughs> ขอเดาว่าแดง ใช่หรอ แล้วอาจารย์ไม่งงเหรอคะ เข้าไปได้หรอ เข้าไปได้หรอ พี่พีจีไม่สวนหรอ อุ้ยแดงมาจริงค่ะ Banker win ค่ะ9แต้มกลับหัวไปก่อนได้ไหมรอซุปตาหน้านะ รอซุปตาหน้านะพี่เจมส์ sorry ค่ะตุยรอบสอง มีนาขอโทษ มัน free day เกิน จริงเนาะ มันก็ฟรีไปพี่ไปเรียนกับเพื่อนคณะไหน แล้วพี่คณะไหนนะ มาค่ะเกมนี้ Player หรือ Banker ดีเอ่ยซุปไหม เน็ตหลุด <laughs> อ๋อคณะศิลปกรรมค่ะ คณะเดียวกัน อ้าวจริงๆแล้วน่าจะต้องเจอกันบ้างเลยเนาะถ้าอยู่ศิลปกรรม Banker win ค่ะ7แต้ม อุ้ยยังอ่ะเอ้า ทำไมเป็นน้ำเงินเสมอล่ะคะ Player Banker Third card ค่ะมาค่ะอุ้ย thank you so much นะคะ ใจมันรัก <laughs> ไม่ชอบแดงหรอมาค่ะ มันมีวันหนึ่งมีนาไหลเงินแบบโอ้โหสะบัดเลย แต่ว่าพี่พีจีไม่อยู่เสียดายนะ Banker ค่ะ7แต้ม Banker ก็มาถี่เลยค่ะ <laughs> ยินดีด้วยค่ะกับ Banker 7แต้ม มันจะขึ้นจาก2บ้างไหมเย้หลายสักที พูดปุ๊บมาปั๊บ Player Banker Third card ค่ะ มาค่ะต่อเลยในเกมนี้ลายแดงต่อไหมคะ Player หรือ Banker ดีเอ่ย ลายแดงลายแดง หมดเวลาการวางเดิมพันค่ะ อุ๊ย อ่ะไหลแดงเท่านั้นแหละ ไม่น่าพูดเลย Player win ค่ะ ตัดเลยบล็อก9ด้วยยินดีด้วยค่ะกับ Player อุ้ยส่วนมีนาเหรอ รอสวนเลยสิ Player Banker พี่ว่าแชร์กันเลนโชว์ ไปต่อนะคะในเกมที่23 Player หรือ Banker ดีพี่อาร์ตพี่อาร์ตยังอยู่ไหม หมดเวลาการวางเดิมพันค่ะ อุ๊ย ป๊อกเลยคู่ด้วย Player win ค่ะ ป๊อก8พี่อาร์ตเคยไปร้านนี้ไหม Work Whip อะ ยินดีด้วยค่ะกับพี่ผิดจี มีนาพาบวกวันนี้ มันอยู่ซอยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะพี่ ซอยหมีอะไรนะ ซอยอะไรอ่ะ ซอยหมูยออะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ ใช่ไหมอ่ะจำไม่ได้มันเรียกว่าซอย หมูยอปะหมูอะไรหมูหรือหมี ชื่อร้านอะไรนะ Work with หมูยอไม่ใช่หมูยออะไรอ่ะชื่อซอยอะไรหมูยอ อะไรหมีหมีหมูหมูนี่แหละจำไม่ได้ละ Player win ค่ะยินดีด้วยกับ พี่เพจี <laughs> ร้าน Work with มาแล้วเตงไปไหนมาคะ ทำอะไรอยู่ Player Banker เล่นเกมมาอุ้ยเล่นเกมได้เหรอเล่นเกมอะไรอะ มาค่ะ5วินาทีสุดท้าย Player หรือ Banker ดีเอ่ย เวลาการวางเดิมพันค่ะร้านเหล้าเหรอ ไม่ใช่ค่ะมันเป็นเหมือนกับ ไม่ใช่ร้านเหล้าสิเป็นคาเฟ่เล็กๆอะ ตรงซอยหมูยอไหมอะชื่อร้าน <laughs> ไม่ทันหรอ Banker win ค่ะปอกกาวไอร้านเล็กๆอะ แดงไม่เสมอค่ะแต่ปอก ROV อุ้ยหัวร้อนหรือเปล่า หัวร้อนอะดี เมื่อก่อนมีนาก็เล่นนะว่าจะกลับไปเล่นอยู่เพราะว่าช่วงนี้เหงาเหงา <laughs> กลับเล่นเกมแล้วกัน พี่อาร์ตเคยไปนั่งปะ มาดีมาดี <laughs> เจอกันนะแต่มีนาโอ้โหไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วนะ3 ปี4 ปีแล้วอะเล่นตั้งแต่สมัยเรียนอะ พี่อาร์ตเคยไปนั่งหรือเปล่าร้าน Work With พูดอีกที <laughs> พูดอีกที Player win ค่ะป๊อกแปด <laughs> ไหลเงิน แบกเอง อุ้ยเล่นอะไรอะ แทงหรืออะไร Player Banker ห้ามหัวร้อนใส่มีนานะ <laughs> ทุบนะ หน้าตา bad bad เขาไปนั่งคาเฟ่กันหรอกเขานั่งอะไรคะ เฮลแคลรี่เอาหรอ นั่งอะไรเอ่ยนั่งหน้าเช็คอินหรือเปล่ามีนาอย่าลืมทายไพ่นะ <laughs> โอเคโอเคมีทวงด้วยอ่ะงงมาก เพลินไปหน่อยพี่พีจีมีนาขอโทษ <laughs> ทายเกมค่ะ เสมอห้าแต้ม ฉันเปิดบ้านอยู่ซอยพรอะจริงป้าท้ายซอยปะเนี่ย น่ากลัวนะพี่ต้องเคยกินอันนี้แน่เลยอะ แซนด์วิชเที่ยงคืนอะ Third card ค่ะมาค่ะเกมนี้เกมที่28มีนาเดาว่าเงินพี่พีจีมีนาเดาว่าเงินส่วนไหมคะ พรฮับไม่ใช่คนละพรกัน หมดเวลาค่ะเท่าไหร่ค่ะ ไม่ฮับ <laughs> ไม่ฮับ พรท้ายซอย โอ้โหน่ากลัวมากท้ายซอยอะ Player win ค่ะ6แต้มเอ้า พี่พีจีส่วนหรือเปล่า ที่ไหนสไปปุ๊บ ที่นี่คลองหกอ่ะงุ้ย Player Banker Third card ค่ะ ต่อกันเลย มันทะลุออกโลตัสได้อ๋อทางนั้นเลยใช่ไหมช่วงนี้เบื่ออยากขับรถเล่นรังสิตหรออุ๊ยหายดีแล้วหรอจะขับรถเล่นหมดเวลาการวางเดิมพันค่ะป้าอีกแล้วนะ น้ำเงินมาจริงยินดีด้วยนะคะพี่พีจี Player win ค่ะน้ำเงินปเก้า รู้จักร้านพนันปะงุ้ยชอบไป ร้านพนันรู้จักร้านการพนันไม่รู้จักอะ Player Banker ปกติไม่ค่อยไปร้านแบบนั้น เข้าวัดเข้าวา <laughs> ที่ไหนอะ ชื่อร้านอะไรนะไปค่ะเกมนี้ไหลเงินมีนาเดาว่าไหลเงิน เป็นคาเฟ่เหรอ แต่ชื่อร้านพนัน ชื่อร้านไม่น่าไปเท่าไหร่นะแต่ร้านน่ารักใช่ไหม รังสิตเหรอ อุ้ยน้ำเงินมาอีกแล้วอ่ะพี่พีจี เริ่มทายถูกแล้ว Player win ค่ะ9แต้มยินดีด้วยค่ะ ร้านสวยหรือเปล่าอยากไปถ่ายรูป Player Banker Third card ค่ะ